อ่าอันนี้เราก็อยู่กับตาเด่นนะครับอ่าตาเด่นยิ้มแน่
ครับ
เอ้ยยิ้มก็ยิ้มหวานเลยเนาะบัดนี้เอ้ยคักเลยบัดนี้อ่ะ ครับเพื่อนๆผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับวันนี้ก็หลังจากที่ทำงานประจำก็จะตามหาตาเด่น เพื่อที่จะให้ผู้ติดตามตาเด่นได้ ดูวิถีชีวิตของตาเด่นว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วันนี้ก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยน ในความคิดของตาเด่นนะครับ ว่าตาเด่นนี้ ใช้ชีวิตยังไงบ้างนะครับ ตาเด่นนี้ปกติเป็นคนที่ขยันมากเลยนะครับเพื่อนๆ คือมีงานทำตลอดทั้งปีแล้วก็ ถ้าจะให้ตาทำงานให้เราก็ต้องอนัดวันเวลาให้ชัดเจน เพราะตาแทบไม่ว่างเลยในแต่ละวัน รวมถึงการเลี้ยงวัวด้วยนะครับ โอ้เจอตัวแล้วครับตาเด่น ตาเด่นกำลังมาเอางัวนะครับตาเด่นกำลังมาเอางัวแล้วเราจะสัมภาษณ์ตาเด่นนะครับ ว่าตาเด่นเนี้ย มาเอาวัวเป็นยังไงบ้างนะครับ จอดรถแล้วนะครับ ทักทาย
นั่นคือข้ออื่นเด้
อ่า
ลำบากเด้
แต่ว่าไอ้มัน
มันก็เข้าไปกินนมแม่มันมันก็มาอยู่น้ำอ้ายมัน
เออครับ ครับ
เออตัวน้องมัน จักแม่นบ่แม่นแล้วบ่รู้คือกันว่าซั่นหรอก
<laughs> อ่า อันนี้เราก็อยู่กับตาเด่นนะครับ อ่า ตาเด่นยิ้มแน่
ครับ
เอ้ยยิ้มก็ยิ้มหวานเลยเนาะบัดนี้เอ้ยคักเลยบัดนี้อ่ะ โอเคครับอ่า อ่าอ่าสวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกิน
ครับครับ
OFFICIAL นะครับ ก็จะมาเจอกับตาเด่นนะครับ วันนี้
ครับ
อ่าเราจะมาพูดคุยในเรื่องของ อ่าเป็นไงมาไงตาเด่นทุกวันนี้ถึง อ่าได้มา เลี้ยงวัวหรือ อ่ามาทำงานเกี่ยวกับ การเลี้ยงวัวที่นี่ ก้อนหนานี่ตาไปเห็นหยังมาเนี่ยครับก้อนหนาเนี่ยก่อนที่จะมาเลี้ยงวัวเนี่ยครับ
แต่ก่อนผมก็เป็นกรรมกรครับไปแบกหามเอาทุกงานเลยครับอยู่ในกรุงเทพ
อ๋อครับ
กรุงเทพแถวชลบุรีครับ
กรุงเทพชลบุรี
ครับ
แบกอีหยังครับ
ไป ไปแบกพวกข้าวสารพวกอาหารสัตว์
อืมอยู่อยู่อยู่
แบกครับ อยู่กรุงเทพแถวราชบุรณะครับ
ลาดบูรณะ
ท่าเรือครับท่าเรือ
ตอนนั้นตาตอนนั้นตาไปอยู่กับไผครับ
ไปอยู่ กับกินเต็งบริษัทของแสงทองครับ
บริษัทแสงทองบ่ครับ
ลงค่าเข้าส่งนอกครับ
ค่าเขาส่งนอกเนาะ
ครับราชบุรณะครับ
ที่นี่ตาก็รู้ว่าตาจะไปเฮ็ดงานบ่หันผู้ใดนำพาตาไปพาตาไป
เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนอยู่บุรีรัมย์ครับ
เพื่อนพาไป อ๋อครับไล่ไล่รายเฉลี่ยต่อมื้อมื้อละจักบาทครับ
แต่ก่อนกับมือหนึ่ง ห้าร้อยหกร้อยแต่สมัยพศ พศสามสิบเอ็ดครับ
พศสามสิบเอ็ดผมมีอายุห้าหกปีเนาะ <laughs> ครับก็คือไปเฮ็ดตอนนั้นน่ะคือเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาโดนมาครับเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้น
เฮ็ดไปเที่ยละสองเดือนสามเดือนก็ขึ้นมาอยู่บ้านก็แล้วก็
มาอยู่พี่
แล้วแต่ก่อนว่าท่านได้เลี้ยงงัวครับ
อ๋อตอนก่อน
มาบ้านไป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 มาครับ
อ๋อครับแล้วที่นี่เป็นจั่งใดมาจั่งใดจัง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 ไดมาเลี้ยงงัว
ออกจากกรุงเทพผมก็ไปทำงานชลบุรีครับ ไปแบกข้าวสารแบบอาหารสัตว์
อืม
อยู่ชลบุรีอยู่หลายปีอยู่ครับอยู่ห้าหกปีมีทุน
ครับเฮ็ด ครับ
มาซื้องัวเลี้ยงครับ
อ๋อหมายความว่าไปเฮ็ดงานเกี่ยวกับเป็นกรรมกรเนาะ
ครับกรรมกรครับ
กรรมกรแบกหามบัดทีนี้พอเราได้มาเราเก็บเก็บเล็กเก็บน้อยเนาะ
ครับ เก็บ เก็บเล็กเก็บน้อยมีทุนมาซื้องัวเลี้ยงครับ
ได้ ได้ทุนนี่ประมาณจักบาทตอนนั้น
ไปอยู่แถวชลบุรีก็ไปเฮ็ดงานเหมาลางมื้อก็ได้พันกว่าบาทครับลางมื้อก็ได้พันสองลางมื้อก็ได้พันห้าลางมื้อก็ได้เจ็ดร้อยแปดร้อยแล้วแต่เป็นบางมื้อมื้อ
ครับ ครับบัดทีนี้มาซื้องัวนี่เราใช้เงินซื้อหลายปานใด
แต่ก่อนงัวก็บ่ทันละแพงครับโตหนึ่งก็บ่ถึงหมื่นโตละเจ็ดแปดพัน
อืมเจ็ดแปดพันนะครับ
ครับโตหนึ่งงามเนี่ยก็เกือบหมื่นเก้าพันจังซี้
ครับ เริ่มแรกตาเลี้ยงงัวนี่เลี้ยงเลี้ยงอยู่จักโต
เริ่มแรก เริ่มแรกเลี้ยงสองโตแม่ลูก
อืม
มาเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลย มีเงินซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
มันก็เลยขยายคอกของตานะครับอ๋อ
ขยายออกครับเพราะ แม่พันธุ์แม่ใดบ่ดีก็เปลี่ยนออก
ครับ
ขายออกซื้อตัวใหม่เข้ามาครับ
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับอ่าคือตาเด่นนี้ก็คือเริ่มแรกนะครับ เกิดจากอ่าความมุมานะนะครับ ความความเพียรพยายามของตาเด่นเองที่จะเอาเงินก้อนไปเก็บเงินเก็บเล็กผสมน้อยเนาะ
ครับ
ครับ จากจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมา
ครับ
อ่าเอาเงินตรงนั้นมา
ครับ
สร้างตรงนี้
มา มาสร้างครับ
ครับแล้วก็มาเลี้ยงงัวให้มันเกิดการแพร่พันธุ์
ไปรถครับ
แล้วก็เป็นการใช้สอยในครอบครัว
ครับ
รายรายรับรายจ่ายให้ให้ให้มัน
ครับ
ให้มันหมุนไปได้
หมุน เงินหมุนเวียนไปได้ครับ
ครับหมุนเวียนไปได้เนาะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ตาเด่นบ่แม่นแค่เลี้ยงงัวซื่อเด้อครับ ผมคิดว่าชีวิตของเราเนี่ย
รับจ้างทั่วไปครับมีผู้มา
รับจ้างทั่วไปนะครับ
มีคนมาจ้างไปไทยไปเมื่อครับ แม้แต่
<laughs> ไปทั่วทีปตาเด่นเนี่ยเราก็มีคนจองตัวแบบเป็นรายเดือนนะครับ
ขึ้นต้นไม้ครับ
คือหมายความว่าจะเอาตาเด่นไปเฮ็ดงานเนี่ยบ่แม่นว่าสิเอาไปเลยไปได้เลยเด้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมีมีคิวของเพิ่นอยู่
ครับ
นะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยคืออยากให้ตาเด่นไปเฮ็ดงานรวมถึงผมด้วยครับช่วงหนึ่งตาเด่นก็ไปเฮ็ดงานกับผมแต่ที่นี่ตาเด่นบ่ค่อยว่างบัดนี้ก็จอบเบิ่งตาเด่นบ้างตอนไหนน้อเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิด
ครับ เพราะว่า เพราะว่าตาเด่น ครับ เพราะว่า เพราะว่าตาคนขยัน
<laughs> ครับบัดที่นี่ผมเห็นตาเนาะเฮ็ดเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าฮอดแลงนี่ตาเอาแฮงกับอยากใสมันเกิดจากอิหยังจากข้างในตาคือเฮ็ดได้ทนได้นาน
เออจิตใจเพราะว่าเคย เคยทำงานขยันมาก่อนแหละครับ มันจิตใจมัน มัน มันแต่ได้ทำงานมันอยากจะทำงานครับ เพราะอยากเป็นคนขี้เกียจคร้านครับ
อืม บ่อยากเป็นคนที่จะเกียจคร้านเนาะเพราะว่าผมสังเกตว่าตาที่ไปเฮ็ดงานกับผมเนาะก็คือหมายความว่า
ครับ อยากเป็นคนขยัน
ตาเฮ็ดงานตลอดอีหลีครับ
ครับ
เวลานั้นน่ะคือบ่บอกเช้าคือบ่เช้า
ครับ
จนย้านเลาเมื่อยเพราะว่าตั้งแต่เช้าฮอดแลงนี่เลาเฮ็ดงานตลอดแล้วก็ขยันมาก
ครับ
แล้วทุกๆมื้อเนี่ย ผมก็ต้องเข้าคิวเพิ่นเด้
ครับ
มื้อแลงนี่ไปไสก่อนไปคอกไก่บ่ ไปขอไก่
ครับครับ
ไปขอไก่
ครับ
ติดตามไปบ้านหน่อย
ฮะ
ครับ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวกัน
หลานหน่อย
โอเคเห็นแต่หัวเดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวเอากล่องลงอีกบัดนี้อยากเขากล่องน้ำเอาโอเคครับอยากออกโซเชียลด้วยเอาได้ไม่เป็นไร นี่เลื่อนลงมา
นี่หลานหน่อยคนนี้เลี้ยงหลานหน่อยน้ำเลย
เอาครับ
ตารอว่าหลานหน่อย
ชื่ออะไรครับชื่ออย่างครับ
ปเรียนทอตู่
อ๋อบอก
พัทรเดชทองตู
ผู้อันนี้บอกผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงกระ
ครับ
แมนบอก
อืม
แมนแต่เรียนเลี้ยงยังไงเนี่ยแต่ละมือนี่
อืม ไปทนไปทนมาเรียนเหรอ
ไปโรงเรียนล่ะ
ไปไปโรงเรียนล่ะไปส่งเวลาไปโรงเรียน
เงียมเต้นจูนเฮลาให้ถุนเท้าเฮลาให้เท้า
โอ้ แต่งสุดให้ลาด้วยใส่ถุงเท้าให้ถ้าอาบน้ำพร้อมบ่
ไปถุงเท้า รองเท้า
อืมถ้าอาบน้ำดู
ถ้าอาบน้ำอยู่โอ้ครับก็คือตาเด่นก็เลี้ยงหลานเลยนะครับก็คืออ่าเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวหุง
ครับ
ข้าวหุงอะไรอย่างนี้ก็คือตาเด่นจะค่อนข้างที่จะดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับ
รอ
แล้วการมื้อนี้นะครับตาคือหมายความว่า อยากจะทราบเกี่ยวกับอ่าที่ตามีอายุหกสิบสองปีเนาะครบหกสิบสองปีนะครับ แล้วก็เข้าใส่ชีวิตมากขนาดนี้เนี่ยคืออยากจะฝากอย่างซึ่งผมเป็นลูกหลานของตาเนี่ยอยากจะมีแนวความคิดอย่างที่จะฝากลูกหลานว่า
เดี๋ยวเราขอไปเบิ่งการ์ตูนก่อน
ครับครับครับ
ครับผมอยากจะฝากลูกหลานว่าให้เป็นแง่คิดเพื่อที่จะเอาไป อ่าใส่ในชีวิตส่วนตัวของผมหรือว่าครับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ของตา ครับ
เดี๋ยวก็ฝากว่า
ครับ
ความรู้ ให้ดูแลงัวดีๆเลี้ยงงัวให้ทำดูแลสม่ำเสมอจะให้พวก แมลงดูดเลือดให้ดู
อ่าอ่าหมายความว่าต้องต้องดูแลง่วนจะดีนะครับเนาะเออครับครับครับตอนนี้ก็ผู้บานเมืองรอยเกินนะครับก็คืออยากจะ
งัวเฮา
อ่า ตาเด่นบอกว่าที่หนึ่งนะครับหลักการทำงานของตาเด่นนะครับอ่าอย่างพอดีจะสรุปเนาะ เป็นคนขยันแห้งนะครับคือคือความขยันบ่พอ ต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมพร้อมแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการทำงาน แล้วก็เอาตรงอ่าสิ่งต่างๆไม่ว่าจะว่าเป็นงานเป็นอย่างเนี่ยคือเขามาให้กับครอบครัวนะครับเป็นการที่จะหาเงินหาค่ำเนี่ยแหละเอามาจุนเจือครอบครัวมาเลี้ยงครอบครัวให้ให้ได้นะครับตาครับนะครับ
นะครับ
อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณตาเด่นมากนะครับเสียเวลาวันนี้นะครับครับ อ่ามื้อหน้าเข้าหน้ากันอีกเจอกันอีกนะตาเด่นนะครับ
ครับครับ
อ่าท่านผู้ชมโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าตาเด่นจะมีที่เด็ดอีหยังจะมาให้ท่านผู้ชมนะครับวันนี้ว่าครับท่านผู้ชมยังไงนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยอ่า เอาเอาเลยครับ
เป็นไงเนาะท่านผู้ชมครับ
ความความรู้สึกเนาะ
ไอ้ที่ตาพูดไปมีเรื่องจริงครับบ่มีเรื่องตลกบ่มีนั่นนะครับ
ครับ อ่า
ครับพูดไปเรื่องจริงเมื่อเลยครับเรื่องเรื่องงัวเรื่องอย่างนี้ผมเป็นคนขยัน
ครับ
แต่น้อยๆมากพุ่นละครับ บ่เคยคนเกียจคร้านงานหนักเอาเบาสู่ครับผมหนักเอาเบาสู่ว่าได้ว่าได้เกี่ยงงานเลยครับ
อืม ครับ
ผมเนี่ย
อ่าครับ
ครับ
โอ้ตาเด่นนี่สู้อีหลีนะครับเฮ็ดงาน
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเฮ็ดงานแบบคักเติบนะครับ
ก็ละหดครับ ครับ
อ่าครับ อ๋อรถไถพ่อใหญ่เอาเฟียงมาส่งแล้วบัดนี้โอ้คักเลย ครับอ่า มื้อนี้นะครับก็คือขอขอบคุณตาเด่นมากนะครับเนาะเมื่อหลังเข้ามาเจอกันใหม่เดี๋ยวผมจะนัดตาเป็นเวลาไปแล้วตาจะได้มาเล่าประสบการณ์ชีวิตต่างๆให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมนะครับอ่ามี เอฟ ซี ถามว่าอยากได้ยินเสียงตาเบาแห้งๆครับแม้กระทั่งเสียงร้องเพลงมันอยู่เป็นจังไดเนาะคือเป็นแต่คือสิเป็นตะคักเนาะ <laughs> ครับ
เอาเอาไว้เที่ยวหน้าครับร้องเพลงครับ
ครับ
เอาไว้คลิปคลิปหน้า
อ่าตา คลิปหน้าตาจัดให้หนักเลยไหมครับ
ครับครับจัดจัดให้ครับ
โอ โอเคครับขอบคุณมากนะครับตานะครับครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ